สวัสดีครับ แนะนำวิธีการปรับความเข้มนะครับ ของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ Epson นะครับผมก็จะทำในลักษณะเดียวกันทุกรุ่นเลยนะ โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับ วิธีการปรับความเข้มเนี่ยเราปรับที่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะ ทุกรุ่นเลยนะ ปิดเครื่องก่อน เราจะต้องทำการพิมพ์ self test ออกมานะครับ วิธีการคือกดปุ่ม feed กระดาษค้างไว้นะครับ ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ โดยที่อย่าเพิ่งปล่อยปุ่ม feed นะ เดี๋ยวมันจะพิมพ์กระดาษยาวๆมา แบบนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะจืดมากนะตอนนี้ผมเครื่องเนี่ยโอ้พิมพ์มาแค่มองไม่เห็นนะ โอเค อันดับต่อไปนะครับ ให้เรากดปุ่ม feed ค้างไว้ต่อเนื่องเลยนะครับ ประมาณ1วินะครับ กดค้าง นี่ครับ มันจะเข้าหน้าตั้งค่านะครับผม นี่มันจะมีเมนูให้เราเลือกอยู่หน้าเครื่องนะครับ ซึ่งเมนูที่เราจะเข้านะครับ มันชื่อว่า Customize Value Setting นะครับ เบอร์3นะครับ วิธีการเข้าเมนูเบอร์3ก็คือให้กดปุ่ม feed 3ครั้ง ครั้งที่4กดค้างนะฮะ1 2 3 4 ครั้งแบบนี้นะครับ นี่มันจะเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเข้าไปที่ Customize Value Setting นะครับ ต่อไปให้เราเข้าเมนูชื่อว่า Print Density นะครับ เบอร์2นะครับ ตัวนี้ Print Density นะครับเบอร์2ก็คือกด feed 2ครั้ง ครั้งที่3กดค้างนะ1 2 3 ครั้ง แบบนี้นะครับ มันจะมีถามอีกว่าเอา monochrome หรือ multitone เนี่ยเราก็เลือก monochrome นะ ก็คือเบอร์1ก็คือกดปุ่ม feed 1ครั้ง ครั้งที่2กดค้างนั่นเอง1ครั้งแบบนี้นะครับ นี่มันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้เครื่องปรับความร้อนไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งปกตินะ default มันจะไว้ที่ 100% นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะขอปรับเข้มสุดเลยนะครับ คือ100โอเคครับ ตอนนี้ของผมเป็น 75% นะ เพราะว่าอยากให้เห็นความแตกต่างชัดๆนะครับวันนี้ซีดมาก ขอปรับไป 120 เลยนะครับ เบอร์ 5 นะครับ คือเต็ม steam ของมันเลย แต่ละรุ่นมันจะไม่เท่ากันนะ รุ่นนี้ได้ 120% นะ บางรุ่นก็ได้ 130% เลยนะครับ ผมเลือกเบอร์ 5 ก็กด feed 5 ครั้ง ครั้งที่ 6 กดค้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 ครั้งชึบนะครับ มันก็จะบอกว่าปรับเป็น 120 ให้แล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เลยเราก็ต้องออกนะครับ วิธีการกดออกจากการตั้งค่านะครับ นี่เบอร์ 0 exit นะครับ ก็คือกดปุ่ม feed ค้างไปเลย ค้างเลย มันจะกลับไปเมนูก่อนหน้านั่นเองนะครับผม แล้วก็เบอร์ 0อีกทีนึงนะครับ exit and reboot printer นะ กดค้างมาเลยปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วรอครับ ให้รอนะ รอแป๊บหนึ่งจนกว่าไฟมันจะขึ้น standby อะไรเงี้ย แต่รุ่นก็จะช้าจะเร็วไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ แต่ผมก็รอให้มันไฟอยู่กับพริบนะเดี๋ยวดูตัวอย่างตอนมันพิมพ์มา รอไฟนิ่งก่อน อ่ะโอเค นิ่งแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผม ขอเทสพิมพ์จากโปรแกรมขายเลย มาดูนะครับว่าเข้ม 120% นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ ซึ่งผมได้พิมพ์ตัว 75% ไปเทียบแล้วก่อนหน้านี้นะ นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามันแตกต่างกันเยอะเลยนะครับผมโอเค วิธีการปรับความเข้มนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะ คือถ้าเราปรับเข้มไว้มากๆเนี่ย หัวพิมพ์มันก็อาจจะ เสื่อมเร็วนะครับผม ถ้าใช้ 100% ตามที่เขาให้มาแล้วมันไม่ได้ดูแย่นะก็ใช้ 100% ไปเถอะนะครับผม โอเค แค่นี้เลยครับสำหรับการปรับความเข้มของเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ ขอบคุณครับ 20%